หยุดเลยนะ ไม่ต้องรับ
รับทราบ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้
วันนี้ไม่ใช่วันตรุษจีน วันนี้เป็นวันไหว้อากงอาม่า
ตัวเองไม่เป็นเขาตัวเองไม่รู้หรอก
เจ๊แค่
จะสนด้วยหรือเปล่าเนี่ยแกฉันไม่อยากอยู่แบบนี้
คุณคิดว่าผมอยากอยู่ในร่างคุณงั้นเหรอ เฮียเลือดเลือดอะเป็นไรอะ
อันเนี้ยเขาเรียกแบบมีปีกส่วนอันเนี้ยไม่มี
มีแบบที่รู้สึกว่าไม่ใส่ปะล่ะ
แต่มันต้องสอดเข้าไปเอาไหมล่ะ
บ้าไม่เอา
แกเมื่อกี้ฉันเจอทอมทอมทุกหัวก็ทอย คนลุก
เกิดในครอบครัว
เบลล่าคือลุคต้องการจะดูตัวนางแบบ
แล้วไงหรอ
แล้วยังไง
ไปลงไปได้แล้วเร็ว
เอาอะ เดินไม่ได้ก็ไม่ไป เฮ้ยหนวดกู
ๆเออหนวดมึงอะสิ จะลงไม่ลง
โอ๊ย
วันนี้เราจะใช้แผน <laughs> ทะลวงดาบเปิดประทุน
ทวนแผนอีกสักหน่อยไม่ได้หรอ
เฮ้ยจะมาทวนอะไรตอนนี้เล่า
ผมเป็นช่างแอร์ในตำนานครับผม
เชิญครับ เนี่ยก็ว่าจะกินช่างแอร์ประทังไปก่อน แต่ก็กลัวว่าจะเล็กเกินไปอ่ะ
ผมไม่เล็กนะครับ
จริงเหรอ
พอครับครับช่วยเคลียร์เลยครับ
เสร็จพอดีเลยครับผม
เอก
พวกคุณรู้จักกันด้วยเหรอ
บ้านมึงอยู่ลาดปลาเค้าไง
อยู่ลาดพร้าว
แม่มึงตายไปแล้วอะ
แม่ยังอยู่คู่กับพ่อสิ
มึงจะไปกับกูไหม
ไป
ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหม กับรักที่ทรหด
ฉันเบื่อ ฉันอยากจะกลับไปทำงานของฉันน่ะ
โหดเกินไป
สามีพูดดีๆเดี๋ยวคนมาได้ยินเข้า
กลัวเมียเห็นเหรอ
เรามาหาวิธีกลับร่างกันเถอะนะเก้ง
หรือว่า เราจะต้อง featuring กันนะ
บ้า โอ้ย เหมือนมีอะไรกับเลสเบี้ยนยังไงก็ไม่รู้ว่า